ข้อนี้นะครับเป็นการเขียนกราฟรูปนี้แหละ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก แปด x บวก หก y บวก ยี่สิบห้า เท่ากับศูนย์เนี่ย ต้องดูให้ออกก่อนว่ามันน่าจะเป็นรูปอะไร วิธีการสังเกตเขาให้ดูที่สัมประสิทธิ์ของ x กำลังสองกับ y กำลังสอง ปรากฏว่า มัน เท่ากับหนึ่งเท่ากันพอดี เนี่ยถ้าเท่ากันจำได้ไหมว่ามันคือเป็นอะไร คาดเดาว่าน่าจะเป็น วงกลม
วงกลม
โอเค
ต้องเป็นผลบวกด้วย
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนนิดนึงนะยี่สิบ
ก็ถูกแล้ว
แล้วเป็นเครื่องหมายเดียวกันด้วยถ้ามันไม่เท่ากัน ก็จะเป็น
วงรี
วงรีนะ เนี่ยวงรี สังเกตที่สัมประสิทธิ์ x กำลังสองกับ y กำลังสองไม่เท่ากันคาดเดาว่ามันจะเป็นวงรี ทีนี้ ถ้าเป็นเครื่องหมายต่างกัน
ให้สันนิษฐานไว้ว่าเป็นไฮเปอร์
เออคาดเดาว่าจะเป็นไฮเปอร์ ตัวนี้ล่ะ
ไฮเปอร์
สัมประสิทธิ์ x กำลังสองกับ y กำลังสอง
ไฮเปอร์
เออมันเครื่องหมายต่างกันนั่นแหละเป็นไฮเปอร์ข้อนี้เป็นไฮเปอร์มุมฉากด้วย เพราะว่าอะไรสัมประสิทธิ์มันเท่ากัน แกน อ่าเขาเรียกอะไรแกนสมมาตรไม่ใช่ เส้นกำกับมันตั้งฉากกันเขาเลยเรียกว่าเป็นไฮเปอร์โบลามุมฉาก เป็นภาพรวมนะทั้งหมด ตัวนี้ เป็นอะไร x กำลังสองลบ y บวกห้า
พารา
เท่ากับศูนย์นั่นแหละถ้ามีกำลังสองตัวหนึ่งกำลังหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ย ก็เป็นพาราโบลาเอาจัดรูปนิดนึงก็ได้ y เท่ากับ x กำลังสอง บวกห้าใช่ไหมเป็นพาราโบลาตาม y เพราะ y กำลังหนึ่ง สังเกตง่ายๆอันไหนกำลังหนึ่งก็ตามนั่นแหละ หงายหรือคว่ำเอาหงายแน่ๆเพราะสัมประสิทธิ์ในนี้เป็นบวกม สามก็เรียนแล้ว จุดยอดยังตอบได้อีกเลยศูนย์ ห้า โอเคนะตัวนี้อ้าวในทางตรงกันข้าม ก็คือ x เท่ากับอะไร y กำลังสองบวกห้า เป็น ตาม x หรือตาม y เป็นพาราโบลาใช่ไหมครับมีกำลังสองตัวหนึ่งมีกำลังหนึ่งตัวหนึ่ง
ตามเอ็กซ์
ตาม x ตะแคงขวาตะแคงซ้าย
แทงขวา
ตะแคงขวาสังเกตได้จากเนี่ยสัมประสิทธิ์นี้เป็นบวก แต่ว่า เราต้องจัดรูปให้เข้าฟอร์มมันนะ เดี๋ยวลงละเอียดอีกทีหนึ่ง แยกให้ออก สัมประสิทธิ์ไม่เท่ากันวงรี สัมประสิทธิ์เครื่องหมายต่างกันเป็นไฮเปอร์ ถ้า เป็นพาราโบลาก็คืออันไหนกำลังหนึ่งก็เป็น ตามแกนนั้น แกนสมมาตรหรือแกนพาราโบลาขนานกับแกนนั้นๆนะครับนี่คือภาพรวม กลับมาที่ข้อนี้นะครับ นี่ไง คาดเดาว่ามันจะเป็น วงกลมเพราะว่าสัมประสิทธิ์ x กำลังสองกับ y กำลังสองมีค่าเท่ากัน จากนั้นเราพยายามจัดให้เข้ารูปมาตรฐาน ตัวนี้ใช่ไหม x ลบ h กำลังสอง บวก y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองเนี่ยเราจะจัดมาให้อยู่ในฟอร์มนี้ให้ได้แล้วก็จะวาดรูปได้นั่นเอง ลบมันไปก่อน วิธีการก็จัดกำลังสองสมบูรณ์นะเอา x ไว้ด้วยกัน บวก y กำลังสองบวก หก y เว้นที่ไว้หน่อยหนึ่งเอายี่สิบไปไว้ฝั่งนู้น เป็นลบยี่สิบ ทีนี้กำลังสองสมบูรณ์นะคิดง่ายๆเอาตัวนี้หารสอง แปดหารสองได้สี่บวกสี่กำลังสองลงไป หกหารสอง ได้สาม ก็บวกสามกำลังสองเข้าไป เหตุที่ต้องหารสองเพราะว่ามันเป็นเทอมสองหน้าหลังไง หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองตรงนี้ไม่ลงละเอียดแหละประมาณนี้แหละมันมาจาก กำลังสองสมบูรณ์ต้องไปทบทวนดูเองนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นไอ้สามตัวนี้ เข้าฟอร์ม หน้ากำลังสองสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็กลายเป็นหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง ง่ายมาก ในทำนองเดียวกัน หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองก็เลยได้เป็น y บวกสามทั้งหมดกำลังสองเครื่องหมายบวกตรงนี้ อ้าวลืมลืมตรงนี้นะเราบวกสี่กำลังสองเข้าไป บวกสามกำลังสองเข้าไป แต่เราลืมบวกเข้าฝั่งนู้นใช่ไหม อย่าลืมนะตรงนี้สำคัญถ้าลืมก็ผิดทันที บวกสี่กำลังสองเข้าไป บวกสามกำลังสองเข้าไป สี่กำลังสองสามกำลังสองสิบหกบวกเก้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าลบด้วยยี่สิบเหลือห้า โอเคก็จะเป็นวงกลมแล้ว ห้าก็มีค่าเท่ากับเพื่อให้มันเข้าฟอร์มนะรูทห้ากำลังสอง x บวกสี่ x บวกสี่ก็คือ x ลบด้วยลบสี่ บวกด้วย y ลบด้วยลบสาม พยายามมองให้ออก จริงตรงนี้ถึงตรงนี้แยกให้ออกเลย h คืออะไร h คือลบสี่ k ก็คือลบสามพยายามแยกให้ออก r ก็คือ square root ห้า นั่นแหละ เราก็ได้วงกลมแล้ว จุดศูนย์กลางอยู่ที่ลบสี่ลบสาม เอช เค รัศมี ห้าหน่วย ก็เป็นประมาณนี้ ก็มาดูพิกัดนิดหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบสี่ บวกรูทห้า ลบสาม ลบสี่ลบ square root ห้า ลบสาม ในทำนองเดียวกัน หาพิกัดเฉยๆว่าตัวนี้เลื่อนไปตาม x ใช่ไหมค่า x ก็เปลี่ยนเลื่อนขวาก็บวกไปรูทห้าเพราะรัศมีมันห้าหน่วยเลื่อนซ้ายลบสี่ก็ลบ square root ห้าเลื่อนขึ้นใช่ไหม แนวเนี้ยแนวตั้งเนี่ย x ต้องเท่าเดิมเท่ากับลบสี่ตลอด ค่า y เปลี่ยนลบสามบวก square root ห้าลบสามลบ square root ห้าเป็นดังนี้ ถ้าโจทย์ถาม domain range ของข้อนี้ตอบได้เลย โดเมนก็คือ ปิดตัวนี้แหละลบสี่ลบ square root ห้า ลบสี่บวก square root ห้า นี่ได้แล้ว domain range ในทำนองเดียวกันนี่แหละลบสาม ลบ square root ห้าไปถึงลบสามบวก square root ห้าช่วงปิดเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราต้องมองให้ออกวงรี hyper ถ้าดูจากกราฟก็ได้ง่ายเหมือนกันนะ domain range